ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นสเก็ตกัน เราเล่นไปแล้วครึ่งชั่วโมง ดูเข่าดิ ดู เขียว ตรงนี้ก็แดง
เอาสีทาไว้ดิ
ขอ เดี๋ยวรออีกนิดนึง แล้วมาดูกันเป็นไง มันเล่นได้ยัง นะคะ ดูนะ เรามาเล่นกันเล่นไงวะ จะล้มอีกแล้วจะล้มตลอดเลย จะล้มนะอายเขา ก็ อ่ะปล่อยเองเลย เดี๋ยวตรงนี้
ล้มแน่ อุ๊ยอะไรหลุดวะ เฮ้ยอะไรหลุดอะ safety หลุดเหรอ
อ่ะหลุดหมดเลยนะคะตอนนี้ อะไรหลุดอ่ะ คือพี่ไม่ห่วงน้องเลยคืออะไรหลุดอ่ะแล้วน้องก็ล้มตึบอะไรอย่างงี้นะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
อะไรวะ
อ๋อตัวปรับไอ้นี่ไง
โอ๊ย
ตัวปรับไอ้นี่มันหลุด
ปรับรองเท้าเหรอ
เนี่ย
ไหน
ตรงนี้มันหลุด